อ่ะ
หนูจะกดฉีดน้ำ
อ่ะกดฉีดน้ำโอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY Story นะคะ วันนี้นะคะเมย์กับพี่เหน่งจะออกมาคาเฟ่ซะหน่อยนะคะ แต่ว่าลืมไปว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ซึ่งคาเฟ่ก็ปิดหมดทุกร้านเลย ทีนี้เมย์มาเจอที่ล้างรถนะคะ แบบหยอดเหรียญ
อืม
เมย์ไม่เคยใช้ใช่ไหมพี่เหน่งเคยใช้ยัง
เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ใช่ใช่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
เมย์ก็จะ หยอดเหรียญไปตรงนี้นะคะปุ๊บมันก็จะ
แล้วมันมีให้เลือกเหรอ
มีให้เลือกว่าเราจะฉีดน้ำเราจะฉีดโฟม หรือว่าเราจะเป่าลม หรือแม้กระทั่งมีน้ำเปล่า
น้ำเปล่าก็มีด้วย
ให้ล้างมือก็มี
อ่ะลองกดน้ำเปล่าดิ อันนี้ไงมาแล้ว
อย่างเงี้ย ล้างมือถ้าจะหยุดก็กดปุ่มเดิม
อ๋อล้างมือ อ๋อ
เป่าลมก็อันเครื่องนี้
เอาลองก็กดตรงนี้ โฟม ฉีดน้ำพี่ว่าเราฉีด
แบงก์ก็มี
ใส่ได้ทั้งเหรียญทั้งแบงค์
ใช่ แต่วันนี้เราหอบ เหรียญมาเยอะมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะลองฉีดน้ำก่อนแล้วกัน
ใช่ โอเคของในร้านจะปรับ20เท่า
ขโมยยังไงเนี่ยอ๋อ
แล้วก็ล้างเสร็จอะให้เก็บสายให้เข้าที่ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าคันต่อไปถ้าเราวางสายไว้ตรงพื้นอะเขาจะเหยียบ
เก็บใส่ให้เขาด้วย อ๋อ
สายก็จะพัง
เริ่มต้นเราฉีดน้ำก่อนไหม
เอาเลย ฉีดน้ำก่อนเลย
อ่ะ
หนูจะกดฉีดน้ำ
อ่ะกดฉีดน้ำโอ้ย ครับก็ ล้าง น้ำเสร็จแล้วเมื่อกี้หมดไปเท่าไหร่
หมดไปประมาณ20บาท
20 บาททีนี้ลองฉีดโฟม
อ่ะ เดี๋ยวหนูจะหยอดเพิ่มตอนนี้เหลือ2บาท
เหลือ2 บาท
2บาท
2 บาทนะครับ
จะฉีดโฟมใช่ไหม
ฉีดโฟม
เดี๋ยว อ่ะถือแป๊บนึง เดี๋ยวหนูหยอดเหรียญก่อน ตอนนี้เหลือ2บาทนะคะ
ประมาณสักล้างน้ำก็20
เป็น 20 30 40อ่ะ40
เป็นเอาอย่างละ20แล้วกัน
อ่ะ
โอเคนะครับผมโฟมผมจะกดโฟม
เอ้ย ไปไกลๆหน่อยดิ
นี่
โอ้โห
โอ้โห20 บาทนี่จะได้ขนาดไหนเดี๋ยวรอดูนะฮะ
ไม่รู้อะ ไปรอบคันเลย
เอาข้างหน้าก่อน มันจะจับไอ้พวกสิ่งสกปรกแล้วก็ค่อยๆละลายออกมา ตอนนี้4 บาทแล้วครับผม จะทำ20 บาทไหม <laughs> จะดูว่างบ100จะพอไหม มันเป็นการล้างโดยที่แบบว่าเราไม่ต้องไปจับล้างไง
เนี่ยตรงเนี้ย
ล้างก็ตามมีตามเกิด FC ประสบการณ์ไม่เคยล้าง โดยใช้โฟม
กี่บาทแล้วอ่ะ4 บาท
เหลือ4 บาทไหม
พี่เหน่งเอาปะจะเอาเพิ่ม
เหลือ4บาทแล้ว
รถเรามันใหญ่
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปเติมเงินเพิ่มนะ FC อีกสัก5บาทแล้วกัน
มันต้องฉีดไปแล้วเราก็ต้องใช้ผ้าลูบไปหรือเปล่า ฮะหรือว่าไม่ต้องเหรอ
เหรอลองดู
เพราะว่าเนี่ยมันก็ตกหมดแล้วอ่ะ ต่อไปลมนะคะ เสร็จไปแล้วนะคะกับการล้างรถของเรา
ไม่รู้สะอาดหรือเปล่านะ
ต่อไปเราจะมาดูดฝุ่นในรถกันนะคะ จริงๆส่วนมากไปร้านนะคะเขาจะดูดก่อน แต่ว่าเราเห่อนะคะ เราก็เลยล้างก่อนแล้วค่อยดูด
เมื่อกี้หมดไปแล้ว100 บาท
ใช่ โอเค หยอดแล้วนะ สัก10 บาทนะ
10 บาท
อ้าว ทำไมไม่เย็นนะ หรือมันทำงานไม่ได้ 5 บาท อ่ะ เป็นไงบ้างพี่เหน่งหมดไปเท่าไหร่
หมดไป100 กว่าบาทครับผม
100 กว่าบาทเนาะ เป็นไงธุรกิจนี้คิดว่าอยากจะเอาไปเปิดที่บ้านเราไหมที่อำนาจเจริญ
อ๋อตอนแรกผมบอกเมย์ว่า ตรง ถ้า FC จำได้ว่าผมมีตรงบายพาส ตรงนั้นจะมีโกดังใช่ไหม ผมอยากจะไปเปิดร้านอย่างนี้แหละที่นั่น
อืม
เป็นศูนย์แบบว่า ล้างรถ อัตโนมัติหยอดเหรียญ แค่ความคิดนะ FC แค่ความคิด แต่ว่า <laughs> ก็ได้มาลองดูแล้ว แล้วก็โอเคอยู่นะ
อืม
ตอนแรกเราล้างนะเราล้างไม่เป็นเรามาฉีดโฟมเสียไปตั้ง40 บาทนะ
อืม
จริงๆนะควรจะอยู่ที่ประมาณ20 บาท
ใครบอกให้ฉีด
ก็พี่เคยได้ยินว่าเขาฉีดแล้วทีเนี้ยเขาไม่ต้องไปล้างเลยมันไหลลงมาแล้วมันก็จับโคลนจับอะไรลงมาหมดเลย
<laughs> แต่อันนี้มันไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่เลยนะ
มันอาจจะเป็นโฟมคนละแบบก็ได้หรือว่ามันก็จับแหละหมายถึงว่าตอนนั้นมันต้องจับแบบว่าโคลนหนาๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าต้องใช้มือลูบด้วยก็เลยหมดไปประมาณ100 บาท เกินมา20 บาทก็คือ
100 กว่าบาท
100 กว่าบาทเนาะ
ใช่
แต่ว่าถ้าเทียบกับ คนนะ พี่ว่าให้คนทำน่ะจะสะอาดกว่า
ใช่ทุกซอกทุกมุม
แต่มันมีข้อดีคือบางทีรถเราเนี่ยเราไม่มีเวลาไปเข้าศูนย์ไง
อืม
แล้วก็ ถ้าเรื่องความสะอาดผมว่าใช้รถใช้คนน่ะดีที่สุดแต่ว่าถ้าเรื่องความสะดวกเนี่ยอย่างเงี้ยสะดวกดี หนึ่งถ้าเราไม่มีเวลาเราจอดปุ๊บเราแค่ล้างฉีดๆบางจุดไง
อืม
สองก็คือบางที เราไม่ได้เก็บของข้างในมันจะมีของส่วนตัวเยอะ พอมีของส่วนตัวเยอะเราก็ไม่ มันก็จะ เดี๋ยวเก็บของก่อนค่อยเอาไปล้างเดี๋ยวเก็บของค่อยเอาไปล้างอย่างนี้คือล้างเองมันก็สะดวกใจกว่า
อืม
แบบว่าไม่ต้องกลัวของที่อยู่ในรถจะหาย นั่นคือประเด็นที่สองที่ผมชอบ คือบางทีไม่มีเวลาเก็บของ แล้วก็เอารถมาจอดล้างเอง แล้วก็100 กว่าบาทก็โอเคอยู่
โอเค
แต่เรื่องความสะอาดน่ะคน จ้างเขาล้างกันดีกว่า
อืมโอเค
โอเคนะครับ
วันนี้ก็เป็นวันสบายๆนะคะ
พาเมมาร้านคาเฟ่แต่ไม่เจอคาเฟ่เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์เหมือนเขาหยุดหมด
ใช่
ก็เลยได้มาเจอร้านนี้
อืมไปแวะนอนเวนไหม
เขาน่าจะเพิ่งเปิดนะร้านนี้
<laughs>
แวะนอนเวน
เดี๋ยวไปกินพิซซ่าอีก
กินพิซซ่าอีกรอบนึง
<laughs>
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองไปดู โอเคนะครับ FC พามาดูธุรกิจ หนึ่งที่ผมเคย
คิดไว้
คิดไว้
โอเค